สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับสมายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะสมายจะพาไปชมห้อง พัดลมนะคะ ที่ Varin Beach resort นะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆจะเป็นลักษณะยังไง ห้องพัดลมนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ด้านในสุดเหมือนกันก่อนถึง Standard ตึกเก่านะคะ ลักษณะของห้องพัดลมเขาจะเป็นลักษณะเป็นหลังนะคะ เป็นหลังเป็นบังกะโลแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องโดยรวมแล้วไม่ได้ใหญ่มากนะคะ และห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่อยู่ในสุดเช่นกันนะคะ ก่อนที่จะถึง Standard นะคะ ห้องนี้วิวทั่วไปรอบๆห้องก็คือจะเป็นวิว garden นะคะ ถ้าเดินห้องนี้อาจจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ ถ้าจากล็อบบี้นะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมถ้าท่านไหนไม่อยากเดินก็ใช้บริการเป็นรถกอล์ฟของรีสอร์ทได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ ห้องนี้ถ้ามีงบ จำกัดจริงๆ ห้องนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ที่วารินเพราะว่าวารินเขาจะอยู่ติดกับถนนคนเดินด้วยแล้วก็ติดหาดด้วยนะคะ และที่สำคัญมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ถ้าชอบห้องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม add ไลน์เที่ยวสนุกทัวร์เพื่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆกับทางเที่ยวสนุกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สมายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ